สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ หรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไปทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ก็มีอยู่ประมาณ2ราคาครับผม มาแบ่งปันที่ 250 กับ 300 ครับผมลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนครับผม มาเริ่มเป็นพระสมเด็จรายการที่ 1 เลยครับผม นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นรายการที่ 1 นะครับผม นี่ครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จรายการที่ 1 นะครับผม หรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผมไม่ต้องรอดูให้จบคลิปก็ได้นะครับผม จะได้ไม่พลาดองค์ที่พี่ๆชอบกันนะครับผม นี่ครับผม ครับอันนี้ก็จะเป็นหมายเลข1ครับผมราคา 250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระลีลาหมายเลข2ครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพระลีลาหมายเลข2นะครับผม นี่ครับอันนี้ก็เป็นหมายเลข2ครับผมราคา 250 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข3อันนี้เป็นขุนแผนไข่ผาซีกครับผม นี่ครับเป็นขุนแผนไข่ผาซีกเนื้อดินครับผม นี่ก็จะเป็นหมายเลข3นะครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลข3ครับผมราคา 250 บาทครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดหมายเลข4ครับผมนี่ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลครับผมรุ่นมหามงคลครับผมนี่ เป็นหมายเลข4นะครับตรงนี้พร้อมกล่องเดิมๆครับผมพร้อมนอนกล่องเดิมๆเลยนี่ เป็นเนื้อว่านนะครับองค์เล็กๆครับผมนี่ ครับ นี่ครับผม ตอบว่าวัดห้วยมงคลอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ครับผม ตอกว่าวัดห้วยมงคลนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อว่านองค์เล็กๆครับผมนี่ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหมายเลข4นะครับผมนี่ครับผม นี่ราคา250 บาทครับผมนี่หมายเลข4นะครับผม ต่อไปเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับผมหมายเลข5ครับผมนี่ พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้ครับผมนี่หมายเลข5ครับผมอันนี้ ครับอันนี้ก็จะเป็นหมายเลข5นะครับผมนี่ครับผมนี่ก็หมายเลข5ผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข6ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นหมายเลข6นะครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลข6ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข7ครับผมนี่เป็นพระปิดตา ยันยุ่งหมายเลข7ครับผม นี่ครับ นี่ก็จะเป็นหมายเลข7นะครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับผม นี่เป็นปิดตายันยุ่งครับผมหมายเลข7นี่ครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหมายเลข7ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อทวดหางเตารีด ไอ้ตอกฉอชิง แล้วก็ต่อคำว่าเฉลิมพลอยู่ด้านหลังนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหมายเลข8นะครับผม นี่ครับผมตอกฉอชิงอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ แล้วก็ มีต่อคำว่าเฉลิมพลอยู่ด้านหลังนะครับผมนี่ครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหมายเลข8ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข9ครับผม นี่ครับ นี่ก็จะเป็นหมายเลข9นะครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลข9ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญจอบเล็ก หลวงพ่อเงินครับผมหมายเลข10ครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นหมายเลข10นะครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลข10ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญ หลวงพ่อทันใจครับผมหมายเลข11ครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อทันใจครับผมปี2513นี่ครับ เหรียญรุ่นพิเศษครับผมหลวงพ่อทันใจปี2513ครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นหมายเลข11นะครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลข11ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตาอันนี้หมายเลข12ครับผมนี่พระปิดตาหมายเลข12นะครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหมายเลข12นะครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระพุทธชินราชครับผมหมายเลข13ครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหมายเลข13นะครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลข13ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข14ครับผม นี่มีตายางด้านหลังนะครับผมอันนี้เป็นหมายเลข14นะครับผม นี่ครับหมายเลข14ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมครับผมหมายเลข15ครับผม นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมหมายเลข15นะครับผมองค์นี้ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม หรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหมายเลข15ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด หมายเลข16ครับผม <coughs> อันนี้รุ่นใต้ร่มเย็นครับผม นี่จะเป็นหมายเลข16นะครับผมนี่ครับ เป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับผมนี่วัดช้างให้ครับผมรุ่นใต้ร่มเย็นครับผมองค์นี้ นี่ครับรุ่นใต้ร่มเย็นครับผม ข้างหลังก็จะเป็นพระอาจารย์ทิมครับผม ครับอันนี้หมายเลข16ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนครับผมหมายเลข17ครับผม นี่เป็นเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนนะครับผม หมายเลข17ครับผมองค์นี้ นี่ครับอันนี้หมายเลข17ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระกิ่งหมายเลข18นี่ครับผมอันนี้เป็นพระกิ่งหมายเลข18นะครับผมนี่ มีต่อโค้ดอยู่ด้านล่างนะครับผม กิ่งดังกังวานเลยนะครับองค์นี้ นี่ครับผมหมายเลข18นะครับผม นี่ครับผมมีต่อโค้ดอยู่ด้านล่างนะครับผมนี่ครับผม983ครับผม นี่ก็จะเป็นรายการที่18นะครับผมนี่ครับผมนี่ ราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระท่ากระดานได้พระท่ากระดานเก่าๆมา2องค์ครับผมนี่ นะครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่19นะครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นรายการที่19นะครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระท่ากระดานรายการที่20ครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่20นะครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นรายการที่20ครับผมนี่ ราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบครับผมรายการที่21ครับผมนี่ อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับผมนี่ นี่ครับอันนี้จะเป็นรายการที่21ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่22ครับผมอันนี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อพรหมครับผมวัดช่องแคก้นระฆังครับผม นี่จะเป็นรายการที่22นะครับผม นี่ครับหลวงพ่อพรหมครับผมวัดช่องแคครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นรายการที่22นะครับราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่23ครับผมอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดครับผมนี่ เป็นรายการที่23นะครับผม นี่ปี2484ครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดครับผมเนี่ยครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่23นะครับราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตายันยุ่งรายการที่24ครับผม นี่ครับผม อันนี้จะเป็นรายการที่24นะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่ 24ครับผม ราคา 300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่ 25ครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่ 25นะครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่ 25ผม ราคา 300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ 26ครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดบางพีในครับผมนี่ เหรียญหลวงพ่อโตวัดบางพีในนะครับ รายการที่ 26ครับผมองค์นี้ นี่ครับหลวงพ่อโตวัดบางพีในครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นรายการที่ 26ครับผม ราคา 300 บาทครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ